เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืม
โหบิงเคี้ยวสนุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไม่หมดเอง
เออ อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อแบงค์มีกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์น้องบิงน้องไบร์ทพร้อมจะเล่นยัง พร้อมแล้วใช่ไหม เราไปดูกันเลย ไปดูที่มีกิจกรรมอะไร นี่กิจกรรมเก็บขนม พ่อแบงค์จะให้เด็กๆเก็บขนม เก็บขนมไปเรื่อยๆ จะมีกล่องเซอร์ไพรส์อยู่ ไปไปไปดูซิมีกล่องเซอร์ไพรส์อยู่หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยมีอีกแล้วเหรอ มีอีกแล้วเหรอโหบิงไปเร็วมาก บิงเก็บเร็วมาก บิงได้กี่อันแล้วครับ สามอัน ไปได้สองอันนะอีกอันหนึ่งอยู่นู่นนู่นนู่นเก็บเก็บเก็บ น้องบิงให้พี่ไบร์ทลูกให้พี่ไบร์ทแบ่งกัน แบ่งกัน เรามีขนมเยอะ ขนมอันนี้เราก็ต้องมาแบ่งกันนะ
พ่ออันนี้ของอะไร อันนี้ของหนู
กล่องเซอร์ไพรส์ไงเด็กๆ <laughs> มีรูด้วย เด็กๆอยากรู้หรือยัง ว่าวันนี้จะมีเกมอะไร แม่กิฟแม่กิฟนี่เดี๋ยวให้แม่กิฟมาอธิบายเกมของเรา
เด็กๆมาถึงเด็กๆก็เก็บเจ้าขนมตัวนี้แล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ไหมบิงไบค์เก็บมาแล้วใช่ไหมลูกรู้ไหมวัน่นี้อ่ะพ่อกับแม่มีกิจกรรมจะให้เล่น
่ ใช
โดยใช้เจ้าตัวนี้ ขนมฟรุตกัมมี่รูปหลอดกลิ่นมิกซ์ฟรุตตราสเลิร์ปแอนด์ชิล
หิวน้ำ
รู้ไหมแม่ซื้อมาจากเซเว่นเลยนะ
โอ้มีขายด้วยเหรอ็เนี่ย
เด กๆมีขายในเซเว่น
หิวน้ำ
หิวน้ำแล้วเหรอ รู้ว่าเป็นรูปหลอดอยากกินน้ำเลยใช่ไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวแม่แกะให้เลยนะ เด็กๆมาตรงนี้ก่อนแม่ไม่ให้ดูว่าข้างในนี้มันเป็นน้ำอะไร นี่อยากรู้ไหมว่าหลอดมันเป็นยังไง เฮ้ย
มองไม่เห็น
เฮ้ย
อุ้ย
ดูสิ
หลอดอะไรอ่ะ
เป็นหลอดใหญ่เลย เดี๋ยวแม่ใส่เข้าไปแล้วนะ
เฮ้ยอยากลอง
แบงค์จับไว้ก่อน หนึ่งหลอด อย่าพึ่งนะ
จับต้องดูดอ่ะ
อย่าพึ่งนะ อือหือเป็นไงลูก รสชาติเป็นไงคะ
อะไร
อร่อย
หลบ
พี่ไบร์ทไหนลองมาดูดสิ มาเลือกอันไหน ลองดูดอันนี้ไหมแม่อยากรู้มันเป็นรสอะไร
วันทู โอ้ได้
ขึ้นไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืมเป็นรสอะไรลูก
รสสตรอเบอรี่
อืมรสชาติเป็นไงลูก
อร่อยมากเลย
อืม
เมื่อกี้มันชิมสิ
โอ้แม่ชิมได้ด้วยเหรอ
ได้
ไหนแม่ชิม อืม อร่อยอ่ะรสสตรอเบอรี่จริงๆด้วยใช้หลอดอันนี้ดูดแล้วแบบ มันเป็นสตรอเบอรี่แบบกลมกล่อมอร่อยมากเลยอยากเห็นไหมว่าข้างในมันเป็นยังไงหนึ่งสองสาม แถมแท
เมื่อกี้ทำไมอันนี้ไม่มีรสชาติ
ม นี่เด็กๆรู้ไหมว่าขนมตัวเนี้ยขนมฟรุตกัมมี่รูปหลอดกลิ่น mix fruit เนี่ยมันมีสี่สีสี่รสชาติเลยนะดูสิมีสีอะไรบ้างไหนดูสิ
อยากจะ
เฮ้ยมันเคี้ยวได้ด้วยนะเด็กๆดูดิ ลองเคี้ยวดิมันเป็นหลอดแต่ว่ามันเคี้ยวได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย มันจะเคี้ยวมันจะหนึบหนึบไว้เคี้ยวใหญ่เลยอะอร่อยไหมคะ
มันรสองุ่นเลย
มีรสอะไรบ้างแม่จะบอกนะมันมีสีสีสี่รสเห็นไหมมันมีสี แดงนี่รสสตรอเบอรี่สีเหลืองรสเลมอนสีส้มรสส้มและก็สีเขียวรสแอปเปิ้ลนะ
ส้ม
กินสนุกมากเลยขนมตัวเนี้ยดูดน้ำก็ได้เคี้ยวก็ได้โอ้โห เพิ่มความอร่อยให้กับเด็กๆมากๆเลยนะ นอกจากจะหายหิวน้ำหายกระหายแล้วเนี่ย ยังอิ่มด้วยอ่ะเคี้ยวเพลินมากๆเด็กๆสนุกสนานเนี่ยโหไบร์ทกระโดดใหญ่เลยอ่ะไบร์ทชอบอ่ะ พ่อแบงค์อยากลองแล้วใช่ไหมล่ะกินไหมกินไหมกินไหมเฮ้ยไม่ได้
ไหนพ่อชิมหน่อยพ่อชิมหน่อยโอ
มั้นอร่อยนะ
บายบายให้พ่อหน่อย
ไบร์ทใจด
อืมไว้ใจดีมากไหนพ่อชิมเลย
ี
อืมอืม
เป็นยังไงพ่อแบงค์ มันซ่าขนาดนั้นเชียว
ชื่นใจ
โหบิงเคี้ยวสนุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะ
เออ
เงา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  ก่อนที่พวกเราจะลากันไปแม่จะบอกนะว่าขนมตัวเนี้ย เด็กๆเอาใส่กระเป๋าไปโรงเรียนได้เอาไปทำอะไรรู้ไหมเวลาหนูไปซื้อน้ำใช่ไหมไปซื้อน้ำจากแม่ค้าแล้วก็บอกคุณคุณป้าคะคุณป้าคะไม่ต้องเอาหลอดนะหนูมีหลอดมาแล้วนี่หลอดตัวนี้ใช้แทนหลอดพลาสติกได้นะช่วยลดพลาสติกด้วยช่วยลดโลกร้อนนะคะเด็กๆพกไปโรงเรียนกันไหมเอากระเป๋านักเรียนมาเร็วๆๆเอามาใส่เอามาใส่ ไปเลยคนละหลอดนี่กระเป๋าน้องบี
เอาไปกินที่โรงเรียนเลย
นี่เวลาจะกินน้ำเนี่ยใช้หลอดอันนี้ดูดเลยนะไม่ต้องใช้หลอดพลาสติกใส่ข้างๆก็ได้
หนูอยากกินน้ำ
เอาน้ำไปด้วยเหรอ
ได้ น้ำเลย
โอ้โหสงสัยน้องบิงจะชอบหลอดแบบนี้ใช่ไหม
ชอบเพลินเลย
ชอบ น้องไบร์ทน้องไบร์ทชอบหลอดแบบนี้ไหมลูก ชอบ
บิงไบจะไปโรงเรียนแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราช่องบิงไบ YouTube ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย เอ้ยอะเอ้ยเอ้ยอืม เป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากโอ้โห สุดยอด
เหมือนมันเปรี้ยวเลยอ่ะ
ใช่มันจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆมันเป็นผลไม้ไงสี่สีสี่รสชาติเลยนะ